ไงสงสัยตัวสงสัย สวัสดีครับอยู่คนเมือง Channel นะครับผม
คนรอด
อันนี้ก็เป็นนี่นะฮะ น่าจะเห็นไหม อันนี้คือเมล็ด แคนตัส ที่ผมได้มาที่เพาะนะครับผมไอ้ที่ว่าผสมเกสรไว้พอดีไอ้ตัวตอนที่ผสมติดเป็นฝักไม่ได้ถ่ายไว้ให้นะครับดูนะครับ ตัวนี้ก็เลยนี่เลย อันนี้คือนี่เนาะ อันนี้ได้นะได้เมล็ดแล้วนะครับ อันนี้ก็ชุบน้ำ อันนี้เราก็จะเอามา เพาะนะครับผมเพาะลงแล้วว่าจะติดไม่ติดนะครับผมมาวัดดูเพราะเราผสมเกสรที่เคยผสมไปคลิปก่อนนู้นนะครับ ที่เคยเห็นกันก็ ผสมได้ผลนะครับ นี่ฮะติดแล้วหนึ่งฝักนะครับผม แล้วก็ที่ติดก็หนึ่งฝักสองฝักนะครับ ที่ติดไปแต่ว่าไม่ได้ถ่าย เพราะฉะนั้นยุ่งอยู่มาทำงานนะครับ ผมอันนี้มาติดแล้วอันนี้นะครับเมล็ดเรา
อันเนี้ยมันเป็นหน้าหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านรู้จัก
นี่เราก็จะ เอามา
นึกชื่อมาสิ
ลองดูนะครับ ผมว่า จะติดไหมนะครับ นี่ก็คีบมานี่เห็นไหมครับ นะ พวงอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมเยอะเลย เดี๋ยวเราก็ โอ้มันติดกันเป็น ขออนุญาตใช้มือนะครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือก่อน ตอนนี้ก็ มือใหม่มาแล้วนั่นแหละครับผมก็ครั้งแรกนะครับผมที่มาเพาะ นี่นะครับผม ก็รวยๆไปก่อนนะครับ นี่เราก็ยังไม่ได้ไปดูไข่เพาะเลย ผมก็เพิ่ง ผสมเกสรติดนะครับผม แล้วก็มาลงเพาะ ไม่ต้องช่วยโอเค นี่ตัวช่วย อันนี้ก็รวยๆลงไปเลยนะครับผม ติดมือติดมือ ปุ๊บปุ๊บ นี่คือคีบมานะครับ มันเป็นก้อนติดกันอะ ต้องแยก นี่นะครับผม นี่ก็รวยๆไป ไม่รู้จะวัดกันนะครับ คราวที่แล้วก็ติดฝัก แต่ก็ ให้แม่บ้านเขาเป็นคนจัดการ สุดท้ายก็ไม่เกิดนะครับ เพราะไม่ติด นี่ก็มาลองมือทำเองนะครับผม ว่าจะติดไหม โอ้เยอะเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แค่นี้ครับนะ แค่นี้ก่อนดีกว่าพรุ่งนี้ไปตากแดดเก็บไว้ นี่ไม่เหลือไว้นะครับ
เฮ้ยใช้หมดเลย
จะหมดเหรอเอาหมดเลยก็ได้เอาแม่บ้านบอกให้หมด มันไม่ติดมาอุ้ย
มุมนี้ไม่รู้
นี่โหดูดินะฮะ ลอยเต็มเลย นี่นะครับ นี่นะครับลงหมดเลยนะครับ นี่ โอเคครับผมน้ำพรม แล้วก็น้ำเอาเม็ดลงแล้วเราก็เอาน้ำพรมนะครับฉีดให้มันชื้นเลยนะครับผม
ให้ทุ่มไปแล้ว
ให้ชื้นให้ชุ่มไปเลยนะครับผมเอาเยอะๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเม็ดจะได้ ถ้าเกิดน้ำมันลงไปแล้วมันก็จะเมล็ดมันก็จะลงกับไอตัว ที่เราดินที่เราโรยๆไว้นะครับ นี่รอให้มันชุ่ม ปึ๊บปึ๊บเอาให้ชุ่มเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะใช้ถุงพลาสติก ครอบ แล้วก็ยาวเลยนะครับผม นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็สูตรเพาะใครเพาะมันนะครับผมก็ เคยย้ำแล้วผมก็ครั้งแรกนะครับที่เคยเพาะเมล็ดแคนตัสอย่างนี้เนาะ ก็พอดีเราผสมเกสรแล้วออกฝักติดฝักแล้วได้ฝักมา ผมก็มาลองทำให้
โอเคน้ำออกตูดแล้วจ้ะ
เห็นไหมฮะน้ำออกตูดแล้วฟุบๆนี่เปียกแล้วนะครับพอแล้วนะครับผม เรียบร้อยก็นี่นะครับ ถุง ใส่ยังไง อย่างนี้
อืม
อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวบังคับเลยนะถุงมันเล็ก
ค่ะถุงมันเล็ก
ถุงเล็กไป
ใส่ได้มันไปใส่
ปุ๊บ โอ้โห มันจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอก ครั้งแรกของการเพาะเมล็ดแคนตัสนะครับผม โอ้โห เรียบร้อยนะครับผม
พอแล้ว
ฉีดไปสักหน่อย นี้เราก็
ไม่ให้ลมเข้า
มัดให้สนิทเลยนะครับผม มัดให้แบบสนิทห้ามมีอากาศอะไรเข้าอีกเลยนะครับผมเพราะว่าเรา มัดฉีดน้ำให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะให้อยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็คือให้มันอบ เขาเรียกอะไรอะ ก็ไม่รู้กันเรียกอะไรก็ให้มันอบอยู่เงี้ยครับ
อีกเดือนหนึ่งค่อยมาเปิด
เนี่ยเห็นไหมฮะ พยายามจะให้ อากาศเข้าไปนะครับให้ถุงมันพองอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมเดี๋ยวผมก็จะเอาไปตั้งไอ้ที่มัน แบบให้มันตั้งได้นะ ปุ๊บปกติผมจะใช้ถุงซิปนี่เนาะ พอดีถุงซิปอันเนี้ย มันเป็นรูมันรั่วผมเลยไม่ใช้อันนี้ก็คือใช้เฉพาะกิจไปก่อนนะครับไป เดี๋ยวเราไปนะเดี๋ยวเราก็หาที่ตั้งก่อนตั้งไหนดี
ภายใต้นั้นไหม
อันนี้
ไม่ให้มันโดนแดดมากเลย
ก็ตั้งข้างในนี้นะครับผมอุ้ย ปึ๊บมาแล้วมันก็ นี่นะครับที่เราเพาะไว้อันนี้ก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะนี่ก็เพาะไว้ฮะ
ติดแล้ว ติดแล้วนะไม่ถึงนี้
เหรอ อันนี้ก็ที่เพาะไว้คราวแล้วนะครับเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ออกมาข้างนอกเดี๋ยวมันจะหกอันนี้ที่เพาะไว้คราวที่แล้วเห็นเนาะ เห็นไหม เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมมันจะเขียวๆข้างใน เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเขียวๆอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยตัวนี้คือติดอันนี้คือ อันนี้1 เดือนนะครับเป็นของแม่บ้านเขาเพาะไว้ นี่นะ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้ขึ้นแล้วอันนี้ก็อันนี้ไว้ใกล้กันนะครับผมเพื่อไม่ให้อากาศมันเข้านะครับนี่พิงไว้ อันนี้ก็ที่ ออกดอกนะครับพวกนี้ก็ผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใช้ผสมเกสรไปนะครับผมไม่รู้ว่า จะติดฝักไม่เอ่ยนะครับผม
ที่ ออกดอก
อันนี้เขาก็จะนำเสนอหน่อยเห็นไหม
ที่
ตัวนี้ก็จะเหมือน อะไร เหมือนหมีไหมนี่หัว
ใช่มิกกี้เมาส์
นี่หู สองหู นี่เหมือนมิกกี้เมาส์นะครับผมนี่เห็นไหม นี่ไหมครับผมสังเกตดีๆนี่เห็นไหม มันก็จะมีเสน่ห์อย่างนี้นะ
มีดอกด้วยมันเริ่มออกดอก เริ่มออกดอก
นี่ฮะ
เห็นดอกอะไร
นี่ก็จะมีออกดอกไหมบ้านออกนี่เห็นไหม นี่ก็หลายดอกเลยเห็นไหมฮะอันนี้ก็ออกดอกนี่น่าจะเป็นช่วงถึงฤดูเขาออกดอกนะครับ
ใช่หน้าหนาวมันออกดอก
เนี่ย หน้าหนาวเขาจะออกดอกเยอะๆเลยเห็นไหมฮะ สวยงามนะครับผม อันนี้
3 4 เดือน
กี่เดือนนะ ดูนะฮะ
3 เดือน
อันนี้ประมาณ3เกือบ4 เดือนนะครับเนี่ยฮะ ได้ขนาดนี้นะครับที่เพาะมาที่ต้นเล็กๆใส่กระถางมันนั้นนะครับมันจะเป็นใช้ระยะเวลานานมากจริงๆกว่าจะโตแบบ โตมาเหมือนต้นพวกเนี้ยนี่ฮะ มันนานมากนะครับกว่าจะโตอ่ะ ผมก็เพิ่งครั้งแรกผมก็เลย โหนานมากเงี้ยนานกว่าจะโตเป็นแบบพวกนี้ขึ้นมานะครับดู
เห็นดอกมันเหมือนดอกไฟเจน่าเนี่ยดอกหน้ายิมโลออกดอก
ครับ ไหม โอ้โหเล็กมากก็จะออก
หน้ายิมโน
นี่อุ้ยเห็นไหมอันนี้ยิมโนเขาบอกยิมโนนะครับแม่บ้านบอกอย่างนี้เอาเหรอ หน้ายิมโนจะออกดอกแล้ว นี่เขานำเสนอสุดอุ้ยดอกสวยไหม ดอกเจ๋งอ่ะนี่ครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวยิมโนก็ออกแล้วนะครับผม นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ขนนก
แมมขนนกขาว
แมมขนนกเนี่ยในผม
ขนนกขาว
แมมขนนกขาวหนูก็รู้นะครับเนี่ยแมมขนนกขาวพันเขา
ขนนกเหลือง
อันนี้เหรอ อันนี้ขนนกเหลืองแมม แล้วนี้อะไร
แมว
อันนี้ขนแมว
แมว
อันนี้
ขนแกะ
ขนแกะโอ้โหเหมือนแกะนะเขาตั้งใจชื่อเรื่องนะ
ขนแมว
ดูนี่อันนี้ก็เหมือนกันนะ โอ้โหนี่ก็ตุกปากอันนี้ก็ขนแมวเหรอ
ปอมกอขนแมว
ฟอมกอขนแมวโอเคครับยังไงคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับผม ที่รับชมนะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวยังไงผมก็กลับไปทักทายถึงบ้านเลยนะครับผม ก็กลับไปทักทายคอมเมนต์ เหมือนเดิมนะครับเยี่ยมเยียนทุกคนที่เข้ามานะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ